ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ แบ็คขวาทีมชาติไทยงานเข้าบทสรุป Odense BK กับทางมิชแลนด์โดยสโมสร Odense BK ลงสนามพบกับทางมิชแลนด์ในศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาในลีกสูงสุดของทางเดนมาร์กแมตช์ที่ 3 ในฤดูกาล 2022 โดยเกมนี้นิโคลัส มิเคลสันแบ็คขวาตัวเก่งทีมชาติไทยลงสนามเป็น 11 ตัวจริงยืนคุมเกมทางฝั่งขวาแต่สิ่งที่บอกว่างานเข้าคือทีมของมิโก้พ่ายแพ้ไปให้กับทางทีมเยือนมิเทนแลนด์ถึง 1-5 โดยทีมเยือนมิเทนแลนด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากทางอันเดอร์เดเยอร์ ก่อนที่เจ้าถิ่น Odense BK มาตามตีเสมอได้สำเร็จ 1-1 จากการทำประตูของเจนเซ่น โดยครึ่งแรกทั้งคู่นั้นเสมอกัน 1-1 และเข้าสู่ครึ่งหลังเป็นฝั่งทีมเยือนที่เปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องมาบวกเพิ่มอีก 4 ประตูจากทางอิสคาเคนเดเยอร์คาบาและก็ซิสโตซึ่งนั่นส่งผลให้ Odense BK ต้นสกัดของนิโคลัส มิเกลสันต้องหล่นไปรั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนแข่ง 3 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 2 มีทั้งหมดแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรโดนจัดหนักสักขนาดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ ประเดิมเกมแรกบทสรุปทีมชาติไทยปะทะกับทางทีมชาติบรูไนโดยทีมชาติไทยชุด U16 ปีภายใต้การนำทัพของพิภพอ่อนโมประเดิมนัดแรกศึกฟุตบอล U16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 พบกับทีมชาติบรูไนที่สนามมากูโวฮาโช ในช่วงเวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมา โดยการนี้รายชื่อ 11 ตัวจริงนะฮะก็จะมีธนิสนุคุปะตนาวิน จิรพลแซ่ลิ้วพัชรพลเหล็กกุลพันธวัฒน์เขตชมพูต้นตะวันปุณทมุนีอาทิตย์แสนกล้ากิติพัฒน์บุญด้วงสรัญญวัฒน์นาประเสริฐ กิจการรุ่งโรจน์เบญจพล คงนัทท้วมทองดีและก็อนุมัติศรีวงแก้วโดยเริ่มครึ่งแรก 20 นาทีแรกนะฮะต้นตะวันปุณทมุนีมาหม่งให้ทีมชาติไทยขึ้นนำบรูไนไปก่อน 1-0 ต่อมาเพียงแค่10 นาทีต่อมาต้นตะวันคนเดิมยิงไกลด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามให้ไทยนำห่างบรูไนไปเป็น 2-0 และก็ต่อมานะฮะยังไม่จบแค่นั้นเกือบจะหมดครึ่งแรกกันอยู่แล้วไทยนำห่างไป 3-0 จากการหม่งของอนุมัติศรีวงแก้วและครึ่งแรกทีมชาติไทยนำบรูไนไปอยู่ 3-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 53 พันธวัฒน์เขตชมพูมายิงให้ทีมชาติไทยหนีห่างบรูไนออกเป็น 4-0 และต่อมาอีก 20 นาทีกิติพัฒน์บุญด้วงเก็บบอลตกจากลูกเตะมุมก่อนที่จะยิงเข้าไปทำให้ไทยนำห่างไปเป็น 5-0 จบเกมทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกถล่มเอาชนะทีมชาติบรูไนไป 5-0 แบบยับเยินในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของพิภพอ่อนโมมีคิวนำทัพทีมชาติไทย U16 ปีพบกับทางสปป.ลาววันที่ 4 สิงหาคมที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้เปิดหัวมาอย่างสวยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทำดีแล้วครับน้องๆงานนี้สู้กันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทีมชาติไทยได้ทีมใหม่ร่วมศึกฟุตบอลสี่เส้าคิงส์คัพ โดยหลังจากก่อนหน้านี้มาเลเซียคือชาติแรกที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนล่าสุดมีการยืนยันจากทางสื่อมวลชนมาเลเซียนะว่าทีมชาติโบลิเวียยอดทีมแกร่งจากละตินอเมริกาคือทีมล่าสุดที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพโดยปัจจุบันโบลิเวียอยู่อันดับที่ 81 ในการจัดอันดับฟีฟ่าและพวกเขาได้ปรากฏตัวในฟุตบอลโลก 3 ครั้งคือปี 1930 ปี 1950 และปี 1994 โดยโบลิเวียนั้นยังได้รับถ้วยรางวัลโคปาอเมริกาในปี 2506 ในครั้งนี้ซึ่งการแข่งขัน Kings Cup ดำเนินการในรูปแบบน็อกเอาท์ทีมที่ชนะจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนทีมที่แพ้จะเล่นตำแหน่งที่ 3 ผลการแข่งขันแต่ละครั้งจะคืนค่าคะแนนการจัดอันดับฟีฟ่าในครั้งนี้โดยหนังสือมาเลเซียยังระบุอีกนะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ใช้เป็นสนามที่ดีที่สุดในการทดสอบแท็กติกของคิมปันกอนกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าและยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับมิตซูบิชิอิเล็กทริก AFF คัพ 2022 ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 17 มกราคม ปี 2023 ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ MF ทีมชาติไทยยืนยันตัวจริงบทสรุปเคด้า FC กับทางสีปะหัง FC โดยทางเคด้าดารุนอามัน FC ทีมชั้นนำมาเลเซียซุปเปอร์ลีกลงสนามพบกับทางสีปะหัง FC ศึกฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกแมตช์ที่ 13 ของฤดูกาลในวันที่ 1 สิงหาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยเกมนี้สารวัตรเดชมิตรมิดฟิลด์ห้องเครื่องทีมชาติไทยมีรายชื่อออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง โดยผลปรากฏว่าเคด้า FC ต้นสกัดของสารวัตรเดชมิตรบุกพ่ายคาถิ่นสีปะหัง FC ไป 0-2 โดยสีปะหัง FC ได้ประตูจากทางโบรดิเกชในช่วงนาทีที่ 32 และก็ 67 ในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสารวัตรเดชมิตรมีคิวลงสนามพบกับทาง PSM มักกะซ่าวันที่ 9 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูข่าวต่อไปกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ เลสเตอร์ซิตี้โพสต์คลิปน้องกันธนวัฒน์สอนปาปีแมนดี้พูดประโยคเด็ดภาษาไทยจะเป็นยังไงโดยเลสเตอร์ซิตี้นะผมโพสต์ช็อตธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยกับจังหวะสอนปาปีแมนดี้พูดอ่านภาษาไทยจะเป็นยังไงนั้นพร้อมแคปชั่นธนวัฒน์สอนปาปีแมนดี้อ่านไทยจะหาแค่ไหนทางนี้ต้องจับตาอนาคตของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยให้ดีมีหลายทีมในเกาะอังกฤษที่พร้อมจะยืมตัวเขาไปเติมเกมรุกให้กับทางทีมอย่างเร็วพลันในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกจับชวัตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยขึ้นปกเตรียมจะลงสนามครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นโดน3แข้งตัวท็อป โดยการนี้ทางเจลีกจับชวัตวีรชาติมิดฟิลด์ทีมชาติไทยขึ้นปกเตรียมจะลงสนามครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นโดน3แข้งตัวท็อปในครั้งนี้ซึ่งช่องทางทางเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นจับตาเจ้าอินวีรชาติกองกลางทีมชาติไทยขึ้นปกเตรียมลงสนามครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นวันพุธที่3สิงหาคมนี้โดยภาพดังกล่าวเจลีกจับชวัตขึ้นปกเผชิญหน้ากับทาง3แข้งตัวเก่งคาวาซากิฟอนตาเล่อย่างโชโกะทานิกุชิปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่อาคิฮิโร่อิเอนางะแนวรุกญี่ปุ่นจอมเก๋าและก็มาซินโยตัวรุกชาวบราซิลคาดกันว่าจะเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่าง2นักเตะทีมชาติไทยชวัตวีรชาติและก็ชนาธิปสงกสินในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ทางนี้จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตเวลา 17 นาฬิกาที่สนามโยโดโกะซากุระสเตเดียมในศึก YBC บรูวันคัพ 2022 รอบก่อนรองชนะเลิศในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ จะเต็มก่อนจะเปิดลีกมาดามแป้งเตรียมจัดงานเปิดตัวสโมสรการท่าเรือ 7 สิงหาคมนี้ โดยแล้วเจอกันนะสิงห์เจ้าท่าเตรียมเปิดตัวสโมสร 7 สิงหาคมนี้ด้านมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำจัดให้ชมฟรีคอนเสิร์ตเกมอุ่นเครื่องคัสตอมโดยการท่าเรือ FC เตรียมเปิดตัวสโมสรสู้ศึกลีโวไทยลีกในรายการใหม่วันที่ 7 สิงหาคมนี้ท่ามกลางกิจกรรมและก็ไฮไลท์สำคัญต่างๆมากมายทั้งชมฟรีคอนเสิร์ตจาก 3 ศิลปินตำนานต่อด้วยเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่จะพบกับทางคัสตอมยูไนเต็ดทีมจากศึกไทยลีก 2โดยสิงห์เจ้าท่าเตรียมทีมสู้ศึกในรายการนี้อย่างเต็มที่ทั้งเดินทางไปอุ่นเครื่องล่องใต้คัพ 2022 ที่จังหวัดสงขลาต่อด้วยเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่หัวหินเป็นเวลาเกือบ1สัปดาห์ก่อนที่ล่าสุดนั้นจะเปิดตัวสโมสรในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้ณสนามแพทสเตเดียมโดยกิจกรรมและไฮไลท์สำคัญมีดังต่อไปนี้เปิดตัวสโลแกนสำหรับสู้ศึกในรายการใหม่เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ทั้งหมด 3 ชุดชมฟรีคอนเสิร์ต 1 ชั่วโมงเต็มจาก 3 ศิลปินตำนานไทยธนาวุฒิกบไมโครและก็แสนนากา ชมฟรีเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายพบกับทางคัสตอมยูไนเต็ดในเวลา 18:30 น.ในครั้งนี้ สำหรับการท่าเรือ FC เหลือเวลาเตรียมทีมอีก 2 สัปดาห์ก่อนจะประเดิมเปิดบ้านพบกับทางลำพูนวอริเออร์ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกในรายการ 2022 วันที่ 14 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ